ก็เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็เจอกันในเกม Roblox นะครับผม นี่เราก็มาใน map สักอย่างเนี่ยไอ city อ่ะ แล้วก็มีตังค์อยู่ประมาณ2 ล้าน 2,700,000เกือบ3 ล้าน เราก็ไม่มีอะไรค้างคานอกจากทำ2อันนี้ใหม่ ไปอย่างแรกก่อนดีกว่า นี่ก็เน็ตก็นั่นแหละไม่ค่อยดี แล้วก็กระตุกด้วย เราก็จะใช้ตังค์อย่างสิ้นเปลือง เปิดมาใช้ไป500,000เข้าใจเราทำอะไร อะไรวะเนี่ย ยังวะ อันนี้คือ อพาร์ตเมนต์อีกแล้วเหรอ โห แค่เปิดลิฟต์ แค่สร้างลิฟต์เมื่อกี้500,000นี่เรียกว่าจนเลยทีเดียวเชียว ติดไฟก่อนเดี๋ยวผีหลอก อยากได้ที่ผลิตตังค์ใหม่จัง พูดถึงก็มาเลย โอ้โห ยังเยอะ เพิ่มทีละอะไร เพิ่มทีละ2,000นะ เพิ่มเยอะอยู่ EP นี้คงได้มายืนแชร์ใน EP อีกแน่เลย ดูท่าแล้วเพราะว่าไม่มีตังค์ใช้ โอ้โห วิวสวยเนี่ย ออกไปได้ไหม ออกประตูนี่ วิวสวย <laughs> มีใครคิดเหมือนเราไหมคะ <laughs> คิดเหมือนฉันไม่ B1 ฉันก็คิดเหมือนนายนะ B2 นี่สวนสาธารณะใช่ไหม ฉันก็คิดเหมือนนายนะ B2 ฉันก็คิดเหมือนนายนะ B2 โคตรสู้ชีวิตไม่ตายด้วย อย่าไปลอกเลียนแบบนะ มันไม่ดี ใครเขาลอกเลียนแบบก็บ้าแล้ว อย่าตามมาทุกคน มันเป็นกิจกรรมยามเหงาของคนปัญญาอ่อน คนปัญญาอ่อนนั่นแหละครับที่ทำ ซื้อทีวี เฮ้ย เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้มีใครเห็นอะไรไหม เมื่อกี้มีใครเห็นอะไรไหม หรือว่าเราตาบอด ดูท่าน่าจะเป็นเพราะเราตาบอด นั่นแหละ ตอนนี้ตังก็เหลือ1 ล้านนะครับ ตังเหลือ1,500,000 บาท จริงๆวันนี้ว่าจะถ่ายคลิปนารูโตะ แต่แบบนารูโตะมันปิดอัปเดตไง มันปิดอัปเดตวันที่ 11 ก็เลยแบบโอเค ไม่ได้ถ่าย โอ้ตัง2 ล้านหมดละ ตังเกือบ3 ล้าน เฮ้ยแต่ที่นี่สวยนะเนี่ย รู้สึกเหมือน มันจะสวยขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ตังผลิตได้ทีละเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้ผลิตทีละ1,000 ตอนแรกผลิตทีละ100อันนี้1วิน่าจะได้สัก 2,000 นี่เสร็จยัง เฮ้ย ที่นี่เสร็จแล้ว โคตรไว แล้วก็มันเป็นแบบไอเนี่ย เรียกว่าอะไร เป็นห้องไง ห้องมันเล็กมันก็ทำไว ตู้เย็นเปิดได้ไหมคิดว่า เปิดได้นะครับ ตู้เย็นเปิดได้ เรานี่ตู้เย็นไม่ติดบั๊กนะครับ ที่เราเปิดเตา เอ้ย เปิดน้ำ เปิดน้ำ เปิดได้ไหม เปิดน้ำได้ ปิดน้ำด้วยนะ เปลือง อันนี้หลอดไฟหรือเบคอนเอาเนี่ย ไปยืมหลอดไฟไม่ได้เลย ไป เดี๋ยวไปจากที่นี่ก่อนเสียเวลาเยอะละ มัวแต่เล่น อันนี้ ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย ก็สำรวจก่อน เดี๋ยวไม่มีตังค์ ที่นี่วิวอย่างดีอะ ถ้าถ่ายไม่ผิดนะ น่าจะเป็นแบบ บ้านแบบ แถวภูเขา บ้านริมเขา ไม่ใช่ริมทะเล แบบโทนี่ สตาร์ค แต่อันนั้นมันอยู่แบบบนเกาะไง มีตู้อะไร สุสานเราเองนะครับ <laughs> เรายอนี่ตู้จดหมาย ตอนนี้ตังค์เหลือ500,000คาดว่าได้เปิดแช่แน่ ตังค์เหลือ500,000ได้เปิดแช่แน่นอน โอ้โห อันนี้ใช้เท่าไหร่ 200,000 ปูพื้น 200,000นะครับ อันนี้อีก 200,000นะ เปิดแช่ เรียบร้อย เรียบร้อย อยากได้ที่ผลิตตังค์ นี่เกือบแล้ว ที่ผลิตตังค์อะไร ที่ผลิตตังค์ 200,000นะครับ รอกัน ยืนรอ ก็จริงๆก็ มันสวยนะบ้าน คิดว่าบ้านหลังนี้อาจจะเป็นบ้านที่แบบสวยที่สุดก็ได้ ดูจากบ้านตัวอย่างของใครไม่รู้ตรงนู้น ไป เดี๋ยวเรา เปิดนี้ก่อน ดินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินผ่านไป นี่ อันนี้ 270,000เดี๋ยวกลับมา ไปดูบ้านคนอื่นกันดีกว่า อยากดู บ้านคนอื่นจังเลย มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ อันนี้ทำไมพื้นคนละสี แล้วมันมืดเลยตอนนี้วะเนี่ย มองไม่เห็น ทำไมบ้านคนอื่นทางขึ้นเขาไม่เหมือนบ้านเรา วิ่ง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  เราจะสร้างเมืองให้เป็นของเรานะครับ จะเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ หรูหราตระการตา ใช่ป่าวะ เขาเรียกอย่างงี้ไหม สักอย่างหนึ่ง ทำไมทางขึ้นไม่เหมือนกันวะเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นถนน อันนี้มันเป็นถนน ไอ้นี่ ไอ้เนินที่เมืองของเรา นี่บ้านใครก็ไม่รู้นะ มาบุกรุก เป็นคนล้อเลียนแบบนะ เป็นคนไม่ดี เฮ้ย ห้องส่งยาแน่เลย สิ่งที่น่าทำก็คือ ปิดไฟ นะครับ นี่คือสิ่งที่น่าทำ นี่นะครับ สิ่งที่น่าทำ เฮ้ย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  ขโมยทองได้ไหม ไหนดูซิ สวิตช์ไฟอยู่ไหน ไอ้นี่ สิ่งที่น่าทำนะครับ ทุกคนควรทำ นี่ประตูไปไหน อ๋อ ประตูเชิญออกนอกบ้านนี่เอง ไอ้ตรงนี้มันปิดไฟไม่ได้วะ ก็ปล่อยไป ไม่มีคนอยู่บ้านก็ต้องรู้จักปิดไฟนะครับ เพราะว่าเปลืองไฟต้องปิดไฟ นั่งได้ นอนไม่ได้ อยากนอน อยากนอน นอนไม่ได้ ปิดไฟนะครับ แต่ต้องไปปิดไฟทุกที่ในบ้านหลังนี้อะ โคตรเกรียน ห้องนี้ก็ปิด ในห้องข้างในยังไม่ได้ปิดเลย <laughs> มาเล่นบ้านเขาทำตัวโง่ในบ้านเขาอีก นี่ครับ เอ้ย บรรยากาศเข้าท่านะครับทุกคน บรรยากาศค่อยเหมือนแบบโจรขึ้นบ้านหน่อย ตอนนี้ครับโจรกำลังขึ้นบ้านนะครับ วิ่งขึ้นบ้านนะครับ เพื่อความเบา จะไม่มีใครได้ยินเสียงนะครับ ถ้าเราวิ่ง อะไร ถ้าเราวิ่งจะไม่มีใครได้ยินเสียง เกี่ยวอะไรวะ ไปเรื่อยเลย นี่ไฟน่าจะปิดไม่ได้ เฮ้ย ถามจริง ห้องนี้ยังสวย ไม่เห็นมีอะไรเลย เพื่อ อะไร ปิดไฟ ปิดไฟไว้ ปิดไฟทุกที เดี๋ยวไปปิดฝั่งนู้นด้วย นี่น่าจะเป็นแบบบ้าน2ชั้นอะ มีแค่2ชั้น แล้วทำไมนี่ปิดได้ ฝั่งนู้นปิดไม่ได้ ดูฝั่งนู้นแล้วตาบอด ฝั่งนี้ก็ปิดไฟด้วย นะครับ ฝั่งนี้ปิดไฟด้วย ตรงนี้น่าจะปิดไฟไม่ได้ อยากเล่นปิงปองเล่นได้ไหม ปิงปองก็เล่นไม่ได้นะครับ อยากเล่น เมื่อกี้เหมือนเห็นสวิตช์ไฟ จริงด้วย ไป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  วิ่งหนี หนีสิครับทุกคนรอเลย อ๋อ ฝั่งนู้นมันปิดพร้อมฝั่งนี้ โอเคไปละ ขอบคุณสำหรับการเยี่ยมชมบ้าน โคตรเป็นคนดีเอ้ย ข้างนอกสวยว่ะ ข้างนอกอย่างสวย โอ้โห ขออนุญาตอิจฉา บ้านนี้โคตรสวย เฮ้ย สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ ผมปิดไฟบ้านพี่หมดแล้วครับ คนนี้เขาอันดับเท่าไหร่เนี่ย โห 77 ล้าน Who are you Who are you แปลว่าอะไร เดี๋ยวพิมพ์คุย ภาษาไทย <laughs> ส่งไงวะเนี่ย โอเค ไม่ต้องส่ง โอ้ มันเช้าพอดีเลย ขึ้นไม่ได้ครับ ช่วยด้วย เออ ได้อยู่ อยากขี่เฮลิคอปเตอร์จังเลย หายตัว ขึ้นไม่ได้ละ อ้าว หายไปแล้ว แปลว่าอันที่เราเห็นตอนแรก มันอาจจะเป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์ ไปไปไป ตอนนี้ได้ตังค์มา1 ล้าน เฮ้ย ทุเรศมาก ทุเรศมากเลย หมายถึงสภาพ บินอย่างนั้นแล้วนะ นี่ เดี๋ยวสร้างต่อเติมอีกนิดนึง แล้วก็ปิด EP รอตอนตังค์หมด มันน่าจะหมดเพราะห้องนี้นั่นแหละ อย่างเยอะเลย แต่ตัวเนี่ย เราก็ไปดูสปอยบ้านคนอื่นมาแล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้มันเป็นห้องแรกนี่หว่าที่เราเดินเข้าไปปิดไฟ ห้องข้างๆ ประมาณนี้น่าจะเป็นอู่จอดรถอะ อู่จอดรถ แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนตัวในบ้านที่เราไปดูมาเมื่อกี้ กำแพง ราชากำแพง ชิบ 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 ตอนกลางคืนไฟมันจะเปิดเองไหมเนี่ย อุตส่าห์ไปปิดไฟบ้านนู้นซะหมด มาจอดเลยตรงนี้เนี่ยแล้วไม่อันนี้ เฮ้ย นี่ของใครอ่ะ เฮ้ย อันนี้ของใครอ่ะ <laughs> เฮ้ย โคตรเท่ โคตรเท่ แคปไว้ แคปไม่ได้อีก แคปไม่ได้ครับ เขาถามว่าเรานอนได้ไหม ไม่ใช่ เขาถามอะไรไม่รู้ เกี่ยวกับนอนอะ นอนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาถามว่าทำไมเรายังไม่นอน แบบมันอาจจะเป็นเวลานอนบ้านเขา แต่ไม่ใช่เวลานอนบ้านเราเลย อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ขี้เกียจเดิน เดินเหมือนเดิม โอเค ขอบคุณ เราทำหน้าบ้านก่อนดีกว่า หรือว่าเราจะเข้าไปทำข้างใน หรือว่าทำแค่นี้เสร็จแล้ว เข้ามาทำข้างใน ประมาณนี้ เหลือตังค์800,000 สรุปเมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์ใคร ขอโทษที่เกิดมาโง่ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องน้ำ เออใช่ห้องน้ำโคตรหรูอ่ะ เออเอาจริงโคตรหรู รอตังค์หมดนะ ทุกคนไม่ต้องรีบ จะโอ้โห เวลาก็นานเหมือนกันนะ แต่ตังค์ก็จะหมดละ เดี๋ยวทำอะไรไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวออก ปิด EP เออ เสาบ้านยังสวย บันไดก็สวย บ้านเนี่ยสวยสุดละ ตั้งแต่เล่นมานะ โอเค น่าจะทำอะไรไม่ได้ละ โอ้ 300,000 อยากเปิดตรงนี้วะ แต่เปิดไม่ได้ ตังค์ไม่พอ ก็เอาประมาณนี้แหละ ก็เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผม บ๊ายบาย go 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 go.